กราบขอบพระคุณญาติโยมก็เอาไปพิจารณานะประยุกต์ใช้อย่างไรนะการแก้ปัญหานะบางอย่างนี้ นะสุดวิธีแล้วนะก็ลองใช้เวลานะปล่อยให้เวลาแก้ปัญหานะญาติโยมอย่าเพิ่งไปทำอัตตวินิบาตหรือนะอยู่ในโลกนี้ไม่ได้แล้วเป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะฝ่าเราจะได้มาเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยนะให้เห็นคุณค่าอย่างนี้ก็ดีหรือมีสติระลึกได้ก็ดีมาฟังนะครูบาอาจารย์รูปต่อมาเมื่อคืนนั้นบอกว่าปัญญาไม่ได้มีไว้ต้มแกงกินนะครับอาราธนาพระอาจารย์พระมหาอภิชาติกรัญญวสีเปลี่ยนธรรมเก้าประโยคครับ
กราบถวายความเคารพขอโอกาส <coughs> พระเถรานุเถระคณะพระวิทยากร ซึ่งมีท่านอาจารย์เจ้าคุณพระวิเทศสิริธรรมพร เป็นประธาน และก็ขอเจริญพรญาติโยมที่รับชมรับฟังอยู่ ทั่วทุกมุมโลก <coughs> วันนี้ มาคุยกัน ถามญาติโยมนะ วันนี้ตรงกับวันแรมแปดค่ำ เดือนสิบ เดือนสิบเอ็ด นะฮะ แรมแปดค่ำเดือนสิบเดือนสิบเอ็ด เอ่อ เราเรียกกันว่าวันพระ เราเรียกกันว่าวันพระ ผมจะชอบไปถามญาติโยมอยู่เรื่อยเวลาเทศวันพระ วันพระเนี่ยคุณโยมเขามีชื่อวันพระเนี่ยกี่ชื่อบ้างเวลาเรียกกันนอกจากเรียกว่าวันพระแล้ว นะญาติโยมที่ชมที่ฟังอยู่เนี่ยน่าจะเป็นคนใกล้วัด นะนอกจากว่าจะเรียกวันนี้ว่าเป็นวันพระวันแรมแปดค่ำวันแรมสิบห้าค่ำแรมสิบสี่ค่ำขึ้นแปดค่ำขึ้นสิบห้าค่ำ เขาจะเรียกว่าวันพระ และนอกจากนั้นก็จะเรียกว่า วันอะไรมีใครตอบได้บ้าง
ธรรมสวนะ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะนอกจากจะเรียกว่าวันพระแล้วก็เรียกว่าวัน ธรรมัสวนะ อีกหนึ่งวันนะที่อาจารย์สรายุทธพูดไปก่อนหน้านี้ว่าวันธรรมสวนะ ทำไมเรียกว่าวันธรรมสวนะเพราะว่าเมื่อถึงวันแรมแปดค่ำขึ้นแปดค่ำแรมสิบห้าค่ำขึ้นสิบห้าค่ำเราก็จะไปฟังธรรมกัน ชาวพุทธจะเข้าวัดฟังธรรมกัน ก็เรียกว่าวันธรรมสวนะ นอกจากจะเรียกว่าวันธรรมสวนะแล้วก็ยังเรียกอีกวันหนึ่งว่าวัน วันอะไรวันหลวงพ่อเกษมบ้านเขาเรียกว่าวันยังครับ
วันศีลบ่
วันศีลนะครับต่างจังหวัดจะเรียกวันแรมแปดค่ำขึ้นแปดค่ำ แรมสิบห้าค่ำขึ้นสิบห้าค่ำว่าวันศีล นะทำไมจึงเรียกว่าวันนี้ว่าวันศีล เพราะว่าเป็นวันที่คนเราจะให้ความสนใจกับศีล จะมาสมาทานศีลห้าบ้างศีลแปดบ้าง ก็เลยเรียกว่าวันศีล นะ นอกจากจะเรียกว่าวันพระ วันธรรมสวนะวันศีลแล้ว ยังมีชื่อเรียกอีกวันหนึ่งว่าวัน อ้าวคุณโยมเกษีตอบแล้ววันอุโบสถค่ะเก่งมาก นะ เขาเรียกว่าวันอุโบสถไปถามหลายๆที่ตอบไม่ได้นะเออญาติโยมในห้องนี้ตอบได้แล้วว่าวันวันอุโบสถค่ะ ถามโยมเกษินีแล้วก็ญาติโยมที่ฟังอยู่ว่าแล้วทำไมเขาจะเรียกว่าวันอุโบสถ อืมทำไมจึงเรียกว่าวันอุโบสถ เรียกว่าวันพระเพราะว่าพระแปลว่าวระแปลว่าประเสริฐ วันดีงามวันประเสริฐวันที่เราจะได้ทำสิ่งดีงามวันประเสริฐก็เรียกว่าวันพระ วันที่เราจะได้ไปฟังธรรมกันก็เรียกว่าวันธรรมสวนะ วันที่เราจะได้สมาทานศีลรักษาศีลกันก็คือวันเรียกว่าวันศีล แล้วทำไมจึงเรียกว่าวันจึงเรียกวันนี้ว่าวันอุโบสถ ใครตอบได้วันอุโบสถ ตอบได้ไปรับรางวัลที่วัดอตัมนะ เดี๋ยววัดอตัมอนุมัติรางวัล